สวัสดีครับ นครพนมค่าล้ำวัฒนธรรมหลากหลายเรนูผู้ไทยเรือไฟโส ภาวันนี้ครับพบกับฟองสายแจ๊ะนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็ได้ผ่านมานี่ครับพอดีหิวข้าวนะครับอยากกินเนื้อสดๆนะครับไปเอาไปตามเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้ขายมีอย่างขายในนอครับ มีเนื้อขายป่ะครับพวกจุพวกดิบๆนี่นะครับ มีมีป่ะครับเดี๋ยวติดไม้เนี่ยติดไม้เนี่ยเด้อติดไม้เด้อโอ้ยวันนี้อันนี้ติดไม้ใส่ซื่อเด้อ อันเอาให้เด้อครับอันสุดหนึ่งสุดละเท่าไหร่ครับราคา
อันนี้บอกคะ
ครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
โอ้ร้อยห้าสิบพอพอกินเนาะโอ้งามเนาะ
ค่ะ
โอ้เห็ดแก้วผมๆให้เด้อครับแบบบาลานซ์เลยครับ
ได้ค่ะ
เอาโอเคครับชุดหนึ่งบ่ครับสุดหนึ่งครับอันนี้แม่ค้าคือปิดหน้าปิดตาเนาะครับนี่
โอเค ค่ะ แม่ค้าคนงาม
โอ้ผู้ซอยบ่ครับ โอ้มีคนโสดๆอยู่บ่ครับคือว่ามีผัวมีลูกมาแล้ว
โสดค่ะโสด
อืมโสดแล้วครับติดติดต่อได้นะครับทาง Facebook อะไรครับมีเบอร์บ่ มีเบอร์ครับ แจกแจกเบอร์ได้บ่
เบอร์แจกเบอร์เหรอศูนย์
ครับแจกเบอร์เนี่ยเอาเพื่อเขาอยากมากินจุเนาะ
บ่
อันเพื่อนก็ให้เดาด้วยว่าประมาณจักปีนะครับให้คอมเมนต์เขามาได้นะครับ แต่ผมอยู่ว่าประมาณอ่าประมาณสามสิบสองปีเนาะเพื่อนนี่
<laughs> ให้เดาให้เดาบ่ ประมาณนั้นแหละค่ะ โอ้ย
สามสิบสองแล้วครับเนาะ
ค่ะสามสิบสองปี
ประมาณนี้ครับ เพื่อเขาย่องแล้วเขาได้กินของของฟรีนะพี่น้องครับ
ค่ะเด้เนาะ
แน่นครับเอาร้านก็อยู่แถวบ้านหัวโพนนะครับ
ร้านยังไม่มีป้ายเลย
โรงเรียนบ้านนาทรายนะครับผู้ใดผ่านมาทางนี้เนาะครับเนาะมีส้มตำมักละกอตำมักหุ่งแล้วก็มีอย่างอีกครับลาบก้อยมีบ่
ลาบก้อยต้ม
ลาบก้อยซอยจุนะครับแล้วก็มีเพลงฟังพร้อมนะครับลำโพงสุดน้อยๆนะครับ แล้วอาหารตามสั่งก็จะตามมาทีหลังนะครับพี่น้องป้องปาย
มีตำเหล่าตำเดือด
นะครับเอา
นะคะ
สมฝีมือเพื่อนเลยครับเพื่อนที่น้ำจิ้ม
นี่เด้อนี่เมนูเนี่ยเอานี่
อ่าเมนูตามนี้นะครับ
อันนี้เมนูตำ
อ่าอันนี้ตำทะเล เอ่อตำเหลาทะเล ตำข้าวโพดรวมทะเลนะครับตำข้าวโพดไข่เค็ม ตำตีนไก่ก็มีพี่น้องบ่แม่นตีนคนนะครับฟังจบเจือเด้อตำป่านี่ตำซั่วตำข้าวปุ้นตำมั่วตำไทยตำเค็มตำปูปลาร้าตำทั่วตำเอ่อตำแตงลาบก้อยซอยจุมีหมดพี่น้อง
ใส่กรุ๊ปกันเด้อ
โอ้หน้านี่บ่มี ลาบสร้างบ่ลาบสร้างมีบ่ครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยังบ่ทันได้สั่งมาสร้างอ่ะต้อง
โอ้ยังบ่สร้าง
ราคาราคา
เออราคานี่ครับตามนี้เลยเด้อ หนึ่งร้อย ลายสุดก็คือหนึ่งร้อยพี่น้องหลักสิบหลักร้อยวิวหลักล้านนะครับ
แซ่บแห้ง
เป็นตาเสียบครับ เดี๋ยวเฮากะไปเบิ่งอ่าไปเบิ่งอ่าช่วงต่อไปตอนเฮากินจุกันนะครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
มาต่อกันคลิปที่สองเนาะ
ผม ครับ
จากเมื่อกี้นี่ครับรีวิวร้าน
นี่ครับผม
นะครับกะนี่ครับเนื้อสดๆโอ้พี่น้องคนนะ
นี่ครับเจล
สุดยอดเลยพี่น้อง
เจลขมครับ แซ่บ
มามาเฮา
ขมครับ
มาลองมาลองส้มเบิ่งครับ
ลองมึงครับ ตับหวาน
ลองลองชิมเบิ่งดูเจ้าแซ่บบ่ อืมพี่น้องคุณนะตับหวานๆเลยครับ
สดๆเลยครับ คำใหญ่ๆพี่น้อง
อืม
การบักวิก
ครับดูพี่น้อง หวานอยู่เนาะ
แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ คมครับ อันนี้อย่างนี้ ผักขาดบ่
น่าจะเป็นผ้าขี้ริ้วครับ
<laughs> ผมครับแซ่บแล้วครับ นอกมา มาเลยครับเด้อ นครพนม อืม
โอ้พี่พี่กัดพี่น้อง
ผักเพลว
ผู้ใดแวะที่มาเอ้ยแวะไปผ่านไปทางนี้ก็มาแวะกินได้นะครับ เนื้อสดๆเลยพี่น้องแดงกึ่มๆเลยครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ มาเลยครับเด้อ อืม เอาป่ะโอเคเอาหมด
ว่าโอเคครับ
ผ่านครับ ตับหวาน <laughs>
แบบแบบ
ตับหวานครับตับหวาน ตักแจวส่วน ห้ำ ใจอยากเอามือยุมอยู่
ตำกุ้งกะมาครับพี่น้องมาดู นะครับ น่ากินไหมครับตำกุ้ง อันนี้จานอะไรครับเนี่ยค่ะ จานอะไรครับตำกุ้ง อืมนี่บอกแปดสิบบาทเนาะอืมพี่น้องได้ปักหลายๆไหม
มาคือได้หลายครับ แวะมาได้เด้อครับเด้อ นครพนม
อืม
คือคัก
ราคาไม่ถึงร้อยพี่น้องครับน่ากินมาก นะครับ กุ้งสดๆเลย อืม
ตำกุ้งโอ้ยมากระถินคือคักครับวะ
ครับพี่น้อง
ครับโตบักไง บักไงโอ้น้ำน้ำปลาแดกหยาด น้ำปลาแดกหยาดพี่น้อง
แซ่บครับ ยอมรับเราแซ่บ ก็ บ่ได้ลองชิมกับเจ้าของเองก็ลองมาเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองมาชิมเบิ่งเอา
โอ้เนื้อกุ้งหวานพี่น้อง
อืม
เป็นไง
ผ่านผ่านครับพี่น้อง
แซ่บแซ่บ เดี๋ยวผักนี้ใส่น้ำ
นะครับ ถิ่นอีสานนะครับ ขาดอะไรไม่ได้
เออ
ก็คือปลาร้า พี่น้องครับ
ปลาแดกปลาแดก
แมนครับ ปลาแดกปลาร้า เป็นร้านเล็กๆไม่ใหญ่นะครับแต่กับข้าวอลังการ
คุณภาพครับซอง
อืม
มาเด้อนครพนมนี่ บืดแนวอยากแนวกินเพิ่นว่า
อืม
มาอยู่แล้วบ่อยากกลับเขาอ่ะส่วนใหญ่
แมนครับ
เบิ่งเนื้อครับผม สดคัก
ฝากคนที่อยากมาลองชิมนะครับ ถนนนะครับสกลนคร
หน้าโรงเรียนหยัง หมวด
ตำบลนาทราย นะครับ บ้านหัวโพ้นนะครับ
ใส่ผักแพรวนำ หรือผักแพรวห่ำหอม
โอ้ตำกุ้งก็โอ้พี่ลึกครับพี่น้องแซ่บ
หำในนี้เลยนี่
ราคาไม่ถึงร้อยครับพี่น้องครับ ถ้าแมนอยู่เมืองอื่นนี่ผมว่าโอ้บ่ได้ดอกแปดสิบผมว่า
เห็นบ่เฮ็ดแบบปาดปาน เกาหลีเลยว่ะ
อืมคือขาดเทวันนี้
<laughs>
เมื่อพี่น้องกุ้ง
มาเด้อมาเด้อ นี่แหละเพิ่นว่านครพนมมันมีแต่แมวแซ่บๆ โอ้ยเพียขมคักบัดนี้
อืมเนื้อสดๆพี่น้อง
ยอดยอด
อันนี้เขาเอิ้นผักหอมเปรย์บ่
แม่นบางหม้อห้องพักไอ้หยัง หอมไปเรื่อยบ่ บ้านเฮาหอมเปได้บ้านเจ้าเอิ้นหอมผักหอมหยัง
คักคักคักพี่น้อง มาลองซิมเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ อืม กุ้งสดเลยพี่น้อง
โอ้ตำรวมบ่ คักเนาะ
ขออนุญาตกินน้ำก่อนพี่น้องเผ็ด
เรียกที่มือ <laughs> ดูนิ้ว
ตับหวานๆครับ อืม โอ้ย
เอ็ดเด้
โอ้เผ็ดขนาดเลยพี่น้องมัน
จวดจวด จวดคัก ห้องไปอย่างไรปลาเซตันบ่เนี่ย
อ่าปลาอย่างง้อเพิ่น
ปลาแก้ว โอ้คักคักคักร้านนี้นะครับเด้อ
ปลาหวานบ่
ราคาไม่ถึงร้อย ได้หลายครับได้หลาย ได้หลายกุ้งก็ได้หลายครับ
ตำกุ้งครับพี่น้อง
แซ่บ มะกะทินสตออีสานก็ห้องอีกแบบหนึ่งเนาะ
อืม
<laughs>
เอาสตออีสานมาเพิ่น
อืม มะกะทินเนี่ย
กระถินใหญ่เนาะสตออีสาน
แม่นสตออีสานเขาอะ
อืม
หอม ม่วนม่วน
เนาะ สุดท้ายนี่เนาะพี่น้อง ก็ได้มักได้เบิ่งแล้วถ้ามักคลิปนี้ก็ ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็อย่าลืมพากันมาแวะซิมได้นะครับอยู่บ้านอย่างครับบ้านตำบลนาไส้ตำบลนาไส้บ้านหัวโพนนะครับ
หน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียนหน้าไส้เลยนะครับ
ตรงข้าม
ทางเข้า ทางเข้าบ้าน นามบนหิน มุ่งหน้าจะไปเมืองจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ป้ายนี่นะครับก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนนะครับเด้อกามล่าไปจากคลิป
สุขีมันเสมอมันมันแกนกันแล้วกันนะครับผม
นะครับสวัสดีครับ